สวัสดีเด็กๆนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับสอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็ตรงกับเช้าวันอังคารที่ สี่ นะคะ มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ช่วงเช้าๆแบบนี้มาเจอกับครูฝนในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้อากาศเย็นสบายเนาะ ก็ขึ้นปีพุทธศักราชใหม่แล้วนะคะ ก็ขอให้เด็กๆตั้งใจเรียนเนาะ สิ่งที่มันไม่ดีในปีเก่าก็ขอให้ทิ้งมันไปนะคะ แล้วก็ให้ตั้งหน้าตั้งตานะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ ในปีปีใหม่นี้นะคะ โอเค เราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนกันเลยนะคะ แป๊บนึงนะคะ อ้าวครูยังไม่ได้เปิดเนื้อหาเลย สักครู่หนึ่งนะคะลูก แป๊บหนึ่ง สักครู่หนึ่งนะคะ คุณครูนึกว่าคุณครูเปิดอันนี้แล้ว ลงมาแป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงนะคะ รอโหลดก่อน โอเค เดี๋ยวครูขออนุญาตแชร์สกรีนนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนกันเลยเนาะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะทำการนำเสนอกันนะคะ จะพูดกันนะคะ ก็คือเรื่องของหลักการใช้ภาษานะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการพูดแล้วก็การเขียนรายงานนะคะ ก็จะรวมกันไปเลยนะคะ การเขียนรายงานหรือการพูดรายงานคืออะไรนะคะ เดี๋ยวไปดูความหมายกันเลยนะ การพูดรายงานหรือการเขียนรายงานคืออะไรนะคะ ก็คือการพูดนำเสนอจากการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ตามความสนใจของเด็กๆเอง หรืออาจจะเป็นเรื่องที่คุณครูกำหนดให้ก็ได้นะคะ แล้วก็นำเสนอออกมาในรูปแบบ การพูดนะคะ ให้คนอื่นได้รับทราบนะคะ เราเรียกว่าลักษณะของการพูดรายงานนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูหลักนะคะของการพูดรายงานนะคะ ในส่วนของหลักการพูดรายงานมีอะไรบ้างนะคะ เราก็จะมาดูกันเนาะ กำหนดเรื่องที่จะเขียนรายงานก่อน สองนะคะทำการค้นคว้าหาความรู้ในเรื่องที่เราจะเขียนรายงาน สาม พูดด้วยน้ำเสียงที่มีความน่าฟัง สี่ นำเสนอรายงานให้ตรงประเด็นนะคะ ห้า มีการตั้งคำถามแล้วก็ตอบคำถามจากเรื่องที่เราพูดรายงานนะคะหกนะคะ พูดเสียงดังฟังชัดนะคะ แล้วก็เจ็ดเนื้อหาที่เราพูดรายงานนั้นนะคะ ควรจะมีแนวคิดที่แปลกใหม่ แล้วก็มีความน่าสนใจด้วยนะคะ ทีนี้เราไปดูในส่วนขององค์ประกอบในการพูดรายงานกันบ้างนะคะ ว่าการพูดรายงานนั้นมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ ซึ่งลักษณะของการพูดรายงานนั้น ก็จะมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้ค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ ก็คือหน้าปกเนาะ หน้าปกตรงนี้จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะลูกนะ ก็คือหนึ่งปกนอกและสองปกในนะคะลักษณะของปกนอกคืออะไรนะคะ ปกนอกกับปกในนะคะ เนื้อหารายละเอียดจะเหมือนกันทุกอย่างเลย แต่จะแตกต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นปกนอกนั้นนะคะ เนื้อหานั้นจะมีความสวยงามนะลูกนะเป็นสีสันสวยงามแต่ปกในก็จะเป็นกระดาษ เอ สี่ ธรรมดาแต่องค์ประกอบจะเหมือนกันทุกอย่างนะคะในส่วนขององค์ประกอบของหน้าปกก็จะประกอบไปด้วยชื่อเรื่องรายงานนะคะผู้จัดทำรายงานเสนอคุณครูอะไรนะคะก็ใส่ชื่อคุณครูเข้าไปนะคะแล้วก็ปีการศึกษาที่เท่าไหร่โรงเรียนอะไรนะคะอันนั้นในส่วนขององค์ประกอบของหน้าปกนะคะนอกกับในเหมือนกันนะคะองค์ประกอบที่สองของการพูดรายงานนะคะการทำรูปเล่มรายงานก็จะมีในส่วนของคำนำ คำนำคืออะไรคำนำก็คือการเกริ่นนำก่อนที่จะนำไปสู่ขั้นตอนของการเขียนรายงานจะบอกเกี่ยวกับลักษณะของจุดประสงค์ว่าเรามีจุดประสงค์อะไรที่เราจะทำรายงานเรื่องนี้ขึ้นมานะคะแล้วเราจะนำตรงนี้นะคะเมื่อเราทำการศึกษาค้นคว้าการเขียนรายงานเรียบร้อยแล้วนะคะผู้ทำรายงานได้รับประโยชน์อะไรบ้างนะคะแล้วก็ตอนท้ายอาจจะขอขอบคุณคุณครูที่ให้ความรู้นะคะให้การจัดทำรายงานรูปเล่มนี้สามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้นะคะในส่วนตรงนี้เราก็จะใส่อะไรคะ ใส่ชื่อคุณครูเข้าไปแล้วก็ลงชื่อนะคะในส่วนของผู้ที่จะทำรายงานนะคะ สามสารบัญสารบัญคืออะไรนะคะในส่วนนี้สารบัญก็คือบัญชีเลขหน้านะคะของการเขียนรายงานจะมีอยู่สององค์ประกอบด้วยกันนะคะองค์ประกอบที่หนึ่งก็คือในส่วนของ หัวข้อในการพูดรายงานขึ้นมานะคะเป็นหัวข้ออาจจะเป็นลักษณะหัวข้อที่หนึ่งอาจจะบอกความหมายหัวข้อที่สองบอกความสำคัญฝั่งขวามือก็จะเป็นหน้านะคะว่าเขาจะปรากฏอยู่หน้าที่เท่าไหร่ความหมายอยู่ในหน้าที่หนึ่งความสำคัญอย่างเงี้ยอยู่ในหน้าที่สองแบบนี้เป็นต้นนะคะ องค์ประกอบที่สี่ก็จะเป็นเนื้อหารายงานถามว่าหลายคนถามว่าเอ๊ะคุณครูคะเนื้อหาการเขียนรายงานนี้ใช้ลักษณะของหน้ากระดาษทั้งหมดจำนวนกี่หน้าคะคำตอบก็คือเราจะไม่ได้อ่าเราจะไม่ได้ฟิกลงไปเลยนะคะเราไม่ได้บุลงไปเลยว่าลักษณะของการเขียนรายงานนั้นเราจะใช้ทั้งหมดกี่หน้าขึ้นอยู่กับความเหมาะสมขึ้นอยู่กับแหล่งที่มาของข้อมูลว่าหนูจะหาแหล่งที่มาของข้อมูลได้มากหรือน้อยแค่ไหนนะคะก็ให้มันมีความเหมาะสมเนาะเนื้อหาของรายงานควรจะมีอะไรคะมีภาพประกอบเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ที่ฟังรายงานให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะทำให้รายงานของเรานั้นมีอรรถรสมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็องค์ประกอบที่ห้าก็คือหนังสืออ้างอิงในส่วนของหนังสืออ้างอิงตรงนี้นะคะจะเป็นอยู่สุดท้ายนะคะขององค์ประกอบของการเขียนรายงาน ลักษณะของการเขียนอ้างอิงนะคะเขาจะพูดถึงแหล่งที่มาของข้อมูลนะคะว่าแหล่งที่มาของข้อมูลนี้นะคะใครเป็นผู้แต่งนะคะชื่อหนังสือเรื่องอะไรนะคะพิมพ์ปีพศไหนนะคะสำนักพิมพ์อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะก็จะเป็นแหล่งลักษณะของแหล่งที่มาของข้อมูลนั่นแหละนะคะ หนึ่งถึงสี่ เล่มเราเรียกว่าหนังสืออ้างอิงถ้าห้าเล่มขึ้นไปถึงสิบเล่มเราเรียกว่าหนังสือบรรณานุกรมลักษณะของการเขียนก็จะเขียนเหมือนกันนะคะก็จะมีองค์ประกอบหนึ่ง ชื่อผู้แต่งหนังสือ สอง ชื่อหนังสือนะคะ สาม ชื่อสำนักพิมพ์แล้วก็สี่นะคะ ปีพศที่พิมพ์นะคะ ก็จะใส่ลักษณะของเครื่องหมายวรรคตอนเนาะก็จะมีเครื่องหมายมหัพภาค เครื่องหมายสัญญาประกาศ แล้วก็เครื่องหมายจุลภาคด้วยนะคะ เป็นองค์ประกอบของการพูดรายงานนั่นเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นเด็กๆจะเขียนอภิธานศัพท์ที่เป็นคำศัพท์สำคัญ หรือจะใส่รูปภาพประกอบรายงานก็ได้นะคะ จะทำเป็นรูปภาพประกอบเพิ่มเติมข้างนอกอาจจะติดใส่ฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้ค่ะ หรือเป็นแผ่นโปสเตอร์นะคะ เพื่อที่จะนำเสนอเนื้อหาของการเขียนรายงานให้มันมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ ในส่วนนี้เนาะ ก็จบไปแล้วในส่วนขององค์ประกอบของการพูดรายงานนะคะ ว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง และแต่ละองค์ประกอบก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ทีนี้นะคะเราจะไปดูในส่วนอื่นกันต่อนะคะอ่าทีนี้เรามาดูหลักในการพูดรายงานกันบ้าง ว่าการพูดรายงานมีหลักและวิธีการขั้นตอนการปฏิบัติอย่างไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือนั่งฟังเรื่องที่เพื่อนรายงานนะคะ ด้วยความตั้งใจนะข้อสองให้จดสาระสำคัญของเรื่องที่ฟังนะ เรื่องที่เราเพื่อนเรามีการนำเสนอใช่ไหมอ่าเราก็ตั้งฟังแล้วก็จดสาระสำคัญนิดนึงว่าเพื่อนพูดรายงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็เขียนสรุปเรื่องที่ได้จากการฟังรายงานด้วยนะคะ ตรงนี้สรุปสั้นๆด้วยภาษาของเราเองนะลูกก็ไม่ต้องจดให้มันยืดยาวนะ ข้อสี่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆถาม หรือมีการตั้งคำถามเด็กๆจะต้องสามารถตอบคำถามเกี่ยวกับคำถามที่เขาถามได้นะคะ อาจจะมีการแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลก็ได้นะคะ ว่าเนื้อหาที่เพื่อนรายงานนะคะอ่ามันมีเนื้อหาอย่างไร เราอาจจะมีการตั้งคำถามตอบคำถามเพิ่มเติมนะคะ อาจจะแบบสัก หนึ่งถึงสอง คำถามเพื่อให้ลักษณะของอ่าการพูดรายงานนั้นนะคะ มันมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเนาะอาจจะเป็นผู้ฟังถามก็ได้ หรือว่าคนที่พูดรายงานถามก็ได้นะคะ ถามเพื่อนซิถามตัวอย่างนะคะ ว่าที่เรารายงานไปเพื่อนเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ถ้าถามแล้วเพื่อนสามารถตอบได้แสดงว่าเพื่อนตั้งใจฟังเรื่องที่เราพูดรายงาน แต่ถ้าถามแล้วเพื่อนตอบไม่ได้นะคะ ก็แสดงว่าเขาไม่ได้ตั้งใจฟัง หรือว่าเรื่องที่เราพูดรายงานนะเราอาจจะรายงานพูดเร็วไปไหม หรือว่าแบบเพื่อนไม่สนใจฟังเราแบบนี้เราก็สามารถวัดได้ด้วยการตั้งคำถามและตอบคำถาม อาจจะมีประเด็นที่เป็นประเด็นสำคัญ อาจจะสี่คำถามห้าคำถามก็ได้หรือหนึ่งหรือสองก็ได้นะคะ ก็ลองประเมินตัวเองดูแล้วก็ประเมินเพื่อนด้วยนะคะ ก็จะทำให้รายงานที่เราพูดนั้นมันมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ กิจกรรมของคุณครูในวันนี้ งานชิ้นนี้จะให้ใช้เวลาในการทำนะลูกนะ อันนี้คุณครูจะให้หนูทำรูปเล่มนะคะ รูปเล่มของการพูดรายงานเนาะก็คือแบบการพูดรายงานในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้หนูทำในส่วนของรูปเล่มรายงานนะคะ โดยให้เด็กๆกำหนดนะคะ การเขียนรายงานตามความสนใจของหนูมาคนละหนึ่งเล่มคนละหนึ่งเรื่องนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ได้ ทำตามรูปแบบองค์ประกอบของการพูดรายงานทุกอย่างทุกประเภทเลยนะคะตั้งแต่หน้าปกเป็นต้นไปนะคะตั้งแต่หน้าปกเป็นต้นไปเนาะมีองค์ประกอบเขียนองค์ประกอบให้ครบแล้วก็นำเสนอลักษณะของรูปเล่มรายงานแล้วก็ถ่ายรูปนะคะในส่วนของรายงานมาส่งคุณครูด้วยถ้าสถานการณ์มันสามารถที่จะเปิดได้ก็ส่งมาเป็นรูปเล่มเลยนะคะแต่ถ้ายังเปิดไม่ได้นะคะก็ส่งในรูปแบบที่คุณครูเดี๋ยวจะสร้างอัลบั้มไว้ให้นะคะ โอเคค่ะสำหรับกิจกรรมการพูดรายงานในวันนี้นะคะอ่ะก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝนต้องลาไปก่อนแล้วอ่ะเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ